สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักสัตว์น้ำทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Easy Pet Shop วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องปลาสวยงามที่หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จัก แต่เมื่อเห็นแล้วต้องตกหลุมรักแน่นอน นั่นก็คือหวานเย็นหรือ RoyalDottyback ครับ ปลาตัวนี้มีสีสันสวยงามมาก เป็นสีม่วงเข้มสุดหรู คล้ายกับสีของผ้าไหมไทยเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกเรื่องราวของหวานเย็นกันแบบจัดเต็ม และยังมีคุณอีซี่ผู้เชี่ยวชาญด้านปลาทะเลมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับชื่อเรียกของปลาตัวนี้กันก่อนนะครับ ในภาษาไทยเราเรียกว่าหวานเย็น ซึ่งเป็นชื่อที่น่ารักมาก คล้ายกับเครื่องดื่มหวานเย็นที่เราดื่มกันเลยใช่ไหมครับ ส่วนชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า RoyalDottyback และชื่อทางวิทยาศาสตร์คือ
Pictichromis paccagnellae.
ในวงการเลี้ยงปลาทะเลเนี่ยหลายคนชอบเรียกสั้นๆว่าหวานเย็นครับ หวานเย็นนี้อยู่ในวง
Pseudochromidae.
ซึ่งเป็นวงของปลาที่มีสีสันสวยงาม ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ในแนวปะการังของมหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิกตะวันตก แหล่งที่พบได้มากที่สุดจะอยู่ในบริเวณ Great Barrier Reef ของออสเตรเลีย รวมถึงน่านน้ำรอบๆเกาะต่างๆในแปซิฟิกใต้ครับ ปลาตัวนี้ชอบอาศัยอยู่ตามซอกหินปะการัง ถ้ำเล็กๆ และรูโพรงต่างๆ ความลึกที่พบจะอยู่ประมาณ 5-50 เมตร ซึ่งเป็นระดับที่แสงแดดยังส่องถึงได้ เพราะแนวปะการังต้องการแสงแดดในการสังเคราะห์แสงครับ มาดูขนาดกันบ้างนะครับ หวานเย็นนี้เป็นปลาขนาดเล็กถึงกลาง โตเต็มที่ได้ประมาณ 6-7 เซนติเมตร ซึ่งถือว่าเป็นขนาดที่พอดี ไม่ใหญ่เกินไป เหมาะกับการเลี้ยงในตู้ปลาทะเลขนาดกลาง ส่วนสีสันนี่สวยงามมากครับ ตัวหลักจะเป็นสีม่วงเข้มสุดหรู เรียกว่าสีม่วงพระราชาก็ได้ ครีบจะมีสีน้ำเงินอมม่วง มีขอบครีบเป็นสีอ่อนๆออกเหลือง ที่น่าสนใจคือ เมื่อปลาตัวนี้ตื่นเต้นหรือผสมพันธุ์ สีจะเข้มและสดใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เหมือนกับมีไฟส่องจากข้างในเลย เป็นจุดเด่นที่ทำให้หลายคนหลงรักครับ เรื่องนิสัยของหวานเย็นนี้ค่อนข้างน่าสนใจครับ เป็นปลาที่ชอบความเป็นส่วนตัวมาก ชอบซ่อนตัวอยู่ตามซอกหิน ถ้ำเล็กๆ จะออกมาว่ายน้ำเฉพาะเวลากิน ปลาตัวนี้ค่อนข้างขี้อาย เมื่อคนเข้าไปใกล้ๆตู้ปลา มันจะรีบวิ่งไปซ่อนตัว แต่พอคุ้นเคยกับเจ้าของแล้ว จะกล้าออกมาแสดงตัวมากขึ้นครับ อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือ หวานเย็นเป็นปลาที่ชอบความสะอาด ถ้าคุณภาพน้ำไม่ดี มันจะแสดงอาการเครียด สีจะซีดลง และชอบแอบอยู่มุมตู้ เรื่องการเลี้ยงดูนี่สำคัญมากๆครับ หวานเย็นต้องการตู้ปลาขนาดอย่างน้อย 75 ลิตรขึ้นไป ควรจัดแต่งด้วยหินปะการังไลท์ล็อกให้มีถ้ำเล็กๆ และซอกซอยให้ปลาซ่อนตัว อุณหภูมิน้ำควรอยู่ที่ 25-32 องศาเซลเซียส ค่า pH อยู่ที่ 8.1 ถึง 8.4 ความเค็มประมาณ 30-35 ppt ต้องดูแลให้น้ำมีคุณภาพดี มีการหมุนเวียนที่เหมาะสมนะครับ การให้อาหารนี่ง่ายมาก หวานเย็นกินทั้งอาหารแห้งและอาหารสด ชอบกินอาหารเม็ดเล็กๆ อาหารแผ่นสำหรับปลาทะเล รวมถึงอาหารแช่แข็งอย่างไข่กุ้ง บัดเวิร์มด้วยครับ ในธรรมชาติแล้ว หวานเย็นจะมีศัตรูเป็นปลาขนาดใหญ่ที่ล่าเหยื่อทั่วไป เช่นปลากระพง ปลาเก็บขยะ ส่วนในตู้ปลาควรระวังปลาที่ชอบรังแกปลาเล็ก เช่นปลาการ์ตูน ปลาแท้ง ที่อาจจะไปกวนใจหวานเย็น ทำให้เครียดได้ การเลือกปลาเพื่อนร่วมตู้ควรเลือกปลาที่สงบ ไม่ก้าวร้าว เช่นปลาโกบี้ ปลากบเล็กๆ หรือปลาสวยงามที่ไม่ชอบรังแกกันนะครับ และตอนนี้เราอยู่กับคุณอีซี่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ให้ฟังในวันนี้ครับ สวัสดีคุณอีซี่ครับ
สวัสดีครับคุณมหาสมุทร
คุณอีซี่ครับ จากประสบการณ์เลี้ยงหวานเย็นนะครับ ตรงนี้เลี้ยงมานานแค่ไหนแล้วครับ และมีเทคนิคอะไรมาแชร์ให้กันบ้างนะครับในวันนี้
ผมว่าเคยเลี้ยงมาตั้งแต่โอ้ยุคแรกๆเลยก็คือน่าจะเป็นหลักครับ10 ปีที่แล้วครับผม
ครับ
อ่าวิธีการเลี้ยงหวานเย็น
ครับ
ที่ดีเลยสำหรับผมก็คือ พยายามมีรู หรือว่ามีที่เขาสามารถจะเข้าไปอยู่ได้ มีช่องสักหน่อยหนึ่ง เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เขาชอบมาก เพราะว่าเขาจะรู้สึกปลอดภัยครับแล้วก็จะเลี้ยงเขาได้อย่าง มีความสุข
อืม ก็คือจะต้องเรียกว่ามีรูมีช่องต่างๆให้เขาได้หลบได้
ใช่ อืมได้หลบ
ซ่อน
ใช่แล้วครับ
จะได้มีความรู้สึกว่าเขาปลอดภัยแล้วก็อยู่ได้นานขึ้น
ถูกต้อง
ครับผมและเรื่องอาหารล่ะครับตรงนี้เราสามารถให้อาหารแบบไหนได้บ้างมีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับ
อาหารง่ายเลยครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยหวานเย็นเป็นปลาที่กินเม็ดได้ง่ายมากๆเลยแล้วก็ ให้อาหารแค่เช้าเย็นก็พอสำหรับผมนะ
ครับ
ก็คือไม่ต้องให้อะไรเยอะมากแล้วก็ถ้าเราจะอะก็แค่แบบ เสริมพวกไมซีด อะไรพวกนี้ อาร์ทิเมีย ไรทะเล นานๆครั้งก็พอครับเพราะว่าปกติเขาก็ กินเก่งอยู่แล้วอ่ะไม่จำเป็นเลย
อืมหลักๆก็จะเป็นอาหารเม็ดได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเสริมจะเป็นไมซีด
ใช่
Artemia ไรทะเลก็ได้
ครับผม
อืมก็คือกินไม่ค่อยยากนะครับสามารถเลี้ยงได้ง่าย
ใช่ใช่ ถูกต้อง
ครับและตรงนี้ถ้าเรามาพูดถึงเรื่องปัญหา ปัญหาที่คุณ Easy เจอบ่อยๆครับกับการเลี้ยงเจ้าหวานเย็นเนี่ยเจออะไรบ้างนะครับ
ก็คือเราคุณภาพน้ำไม่ดีครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียที่ขึ้นเร็ว ค่าแอมโมเนียสูง แล้วก็อุณหภูมิ อุณหภูมิแกว่งไปมาก็เป็นเรื่องปกติครับสำหรับปลาทั่วไปเลย เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือบางครั้งอ่ะเราอยากจะลงคู่เขาก็คือหมายถึงว่าลงสองตัว
อืม
แต่ปกติแล้วครับผมแนะนำนะถ้าไม่ได้แบบเลี้ยงกันมาเป็นคู่ตั้งแต่แรกอ่ะ เขาจะตีกัน
อ๋อ
เขาจะกัดกันเลยใช่เพราะว่าเขาจะค่อนข้างดุ คือหวงถิ่นว่างั้นเถอะ
ก็คือหลักๆเราดูที่อุณหภูมิคุณภาพน้ำต่างๆนะครับแล้วก็ในการเลี้ยงเนี่ยอาจจะต้องเลี้ยงเป็นคู่แต่แรกเลยถ้าเราแยกเลี้ยงสมมุติตัวหนึ่งเนี่ยมาก่อนอีกตัวหนึ่งมาทีหลังนี่มีปัญหาแน่นอน
ใช่ อา มีปัญหาแน่นอนเขากัดได้เลย
ครับผมและเทคนิคเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับในการเลี้ยงหวานเย็นเนี่ยคุณ Easy มีครับมีเทคนิคอะไรที่อยากจะแชร์บ้างไหมครับ
เทคนิคหลักๆเลยครับที่ผมแนะนำนะถ้าอยากจะเลี้ยงเขา
ครับ
ถ้ามาเป็นคู่เลี้ยงคู่ตั้งแต่แรกเลย
อา
แล้วถ้ามันตายก็คือ เหลือตัวเดียวก็ปล่อยเลี้ยงตัวเดียวเลย เพราะว่าการเข้าคู่ของเขาเข้ายากมาก สำหรับปลาสายพันธุ์นี้ครับ แล้วก็นอกนั้นก็คือปกติก็เป็นปลาที่เลี้ยงง่ายกินง่ายสีสันสวย
อืม
อาใช่
อ๋อครับผมก็คือ ไม่ควรถ้าสมมุติตั้งแต่แรกเนี่ยเขาอยู่เป็นคู่ใช่ไหมครับแต่ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งตายไปเนี่ยก็คือไม่ควรเลยที่จะนำตัวใหม่เข้ามา
ครับ
ก็คือให้เลี้ยงเดี่ยวไปเลยจะดีกว่า
ครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณคุณ Easy มากๆนะครับสำหรับข้อมูลดีๆตรงนี้นะครับ
ครับยินดีครับ
จากที่เราได้พูดคุยกันมา สรุปได้ว่าหวานเย็นหรือ RoyalDottyback เป็นปลาที่มีเสน่ห์เป็นพิเศษด้วยสีสันที่สวยงาม นิสัยที่น่ารัก และการดูแลที่ไม่ยุ่งยาก สิ่งสำคัญที่สุดเลยในการเลี้ยงคือคุณภาพน้ำที่ดีครับ การจัดแต่งที่เหมาะสม และความอดทนในการดูแล อย่าลืมว่าหวานเย็นเป็นปลาที่ชอบความสงบ ต้องการเวลาในการปรับตัวนะครับ การเลี้ยงปลาทะเลเป็นศิลปะที่ต้องเรียนรู้ แต่เมื่อเราดูแลด้วยความใส่ใจแล้ว หวานเย็นจะตอบแทนเราด้วยความสวยงามที่สุดแสนจะน่าประทับใจ สำหรับใครที่อยากรู้เรื่องราวสัตว์ทะเลเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์แนะนำปลาหรือสัตว์ทะเลที่อยากให้เราพูดถึงได้เลยนะครับ เราพร้อมจะหาข้อมูลมาแชร์ให้ฟังอย่างแน่นอน
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
และกดติดตามช่อง Easy Pet Shop ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ เรื่องสัตว์ทะเลน่ารักน่ารักในอนาคตนะครับ ผมมีคำคมสวยๆเกี่ยวกับหวานเย็นมาฝากครับ เช่นเดียวกับหวานเย็นที่ซ่อนความงามไว้ในซอกหิน ความสุขที่แท้จริงมักซ่อนอยู่ในสิ่งเรียบง่าย สำหรับคนที่รู้จักสังเกตและใส่ใจ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขกับสัตว์ทะเลที่รักนะครับ